ดีจ้าทุกคน วันนี้ทริปของเราจะไปที่จังหวัดกาญจนบุรีกันนะคะ วันนี้จะไปกางเต็นท์ เราจะไปกางเต็นท์กันที่อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์นะคะ หรือว่าน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนั่นเอง วันนี้เรามีสมาชิกทั้งหมด 3 คนนะคะ ก็คงไปกางเต็นท์แล้วก็เดินเล่นน้ำตกกันนะคะ ก็ออกกันมาตั้งแต่เช้า ช่วงนี้ก็ จะเที่ยงแหละ เราก็ลงทะเบียนเข้าอุทยานไว้ประมาณเที่ยง เดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมอะไรกัน เดี๋ยวไปดูกันนะคะวันนี้ทั้งเอราวัณเลยทั้งห้วยแม่ขมิ้นเลยตอนนี้ไม่ได้เปิดให้เล่นน้ำเพราะว่าเป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ก็ ชมความสวยงามกันแล้วกันเนาะ แต่ก็คงเอาเท้าแช่น้ำได้บ้างนิดนึง โอเค เดี๋ยวเจอกันนะว่าเราจะทำอะไรกันบ้าง
Slight left. Turn left.
ค่ะ มากางเต็นท์นะคะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการวัดอุณหภูมินะคะ
ฝนจะ
ช่วงโควิดก่อนที่เข้าอุทยาน ค่ะ
อืม
ตอนนี้วัดอุณหภูมิเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็เสียตังค์กัน เปิดค่ะ
3 คนครับ มากางเต็นท์ครับ
330 บาท ค่าเข้าคนละ100แล้วก็ ค่ารถนะคะ 30 บาท แล้วก็เดี๋ยวกางเต็นท์น่าจะไปจ่ายข้างบนอีกทีหนึ่งนะคะ นี่เราก็จะได้บัตรแบบนี้ขึ้นมา
ครับ
ค่ะ โอเค ข้างหน้านี้นะคะ ก็ด้านซ้ายมือก็จะเลี้ยวคือน้ำตกนะ ส่วนใครจะไปกางเต็นท์ลานชั้น1นะคะ ดูรีวิวมาเขาก็คือให้ตรงไปนะคะ ก็จะเป็นลานกางเต็นท์ชั้น1เหมือนกัน เดี๋ยววันนี้เราจะไปกางกันที่ชั้น4นะคะ เนื่องจากเรายังไม่เคยมากางที่นี่เลย ชั้น4ก็จะมีวิวให้ดูนะคะ ตอนเช้าก็เดี๋ยวไปกางข้างบนกัน นี่นะคะเสร็จแล้วถึงแล้วลานกางเต็นท์ ข้างในก็จะเป็นจุดตรวจนะคะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเช็คหางบัตรหน่อยค่ะ อันนี้ไม่ทราบว่ามากางเต็นท์ด้วยหรือเปล่าคะ
มากางด้วยครับ
มีเต็นท์มาเองไหมคะ
เอามาเองครับ
ถ้ามีมาเองเดี๋ยวเพิ่มบำรุงตรงนี้ท่านละ30 บาทต่อคนต่อคืนนะคะ เดี๋ยวรบกวนนักท่องเที่ยวช่วยสแกนไทยชนะตรงนี้ให้หน่อยนะคะ
ไทยชนะอุ้ยมันไม่มีเน็ตอะได้ไหม
สามคน
ค่ะเราก็มีเน็ตไหม
สามคน
ค่ะ เดี๋ยวรบกวนสแกนให้ด้วยนะคะสองครั้งนะคะ
สามครับ
สาม
3 คนค่ะกางเต็นท์ มีสแกนไทยชนะด้วยนะคะ ช่วงโควิดก็ แน่นๆนิดนึง security แล้วก็กางเต็นท์ก็เสียคนละ 30 บาทเหมือนเดิมเหมือนที่ทั่วไปนะคะอุทยาน
เดี๋ยวนักท่องเที่ยวเลี้ยวขวาตรงนี้ก่อนนะคะ พอสุดสแลมตรงนู้นมีทางแยกเลี้ยวซ้ายเลยค่ะ จอดด้านในสุดสนามหญ้ากลางได้หมดเลย
ครับ
ค่ะ
ข้ามสะพานฝั่งนู้นก็มีหนึ่งโซนแล้วเอารถข้ามได้
ค่ะ
ก็คือไปช่องเดียวกันนี้นะคะ
ค่ะ
ครับ
ที่มอเตอร์ไซค์เลี้ยวเข้าไปนั่นนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะร้านอาหารฝั่งซ้ายห้องน้ำด้านหลังค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปค่ะ เลี้ยวซ้าย
มือซ้าย
โอเค เดี๋ยวเรามาเดินดู จุดกางเต็นท์ก่อนว่าเราจะกางตรงไหนดีนะคะ นี่ก็จะเป็นจุดกางเต็นท์นะคะ บริเวณน้ำตกชั้น 4 นะ จะเป็นจุดชมวิว นี่นี่นี่ทุกคนมีอะไรให้ดู ปุ๊บ สวยมาก ฟ้าหลังฝนนะคะ หลังจากที่ฝนตกไป อันนี้เป็นจุดชมวิวนะคะ ของน้ำตกชั้น 4 นะคะ สวยมากเลย <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นวิว 360 องศาเลยนะคะ อันนี้ก็ข้างหลังก็จะเป็นสถานที่กางเต็นท์ ข้างหลังเป็นสถานที่กางเต็นท์นะคะ ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นวิว นี่แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ เป็นน้ำตกชั้นที่ 4 นะคะ ที่อยู่บริเวณลานกางเต็นท์เลย น่าจะสวยที่สุดนะ ในบรรดา 7 ชั้นนะคะ จะมีทั้งหมด 7 ชั้นด้วยกัน แต่ชั้นที่ลานกางเต็นท์ก็จะเป็นชั้น 4 เราก็จะเห็นภาพเนี้ยในรีวิวบ่อยสุดนะคะ ก็น่าจะสวยที่สุดนะคะ แต่วันนี้น้ำก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ลง ฮัลโหล ตอนนี้นะคะ หลังจากที่กางเต็นท์เสร็จ ฝนตก หนักมาก ไปไหนไม่ได้เลย ก็เลยอยู่เฉยๆที่เต็นท์นะคะ หลังจากที่ฝนตกเสร็จแล้ว ก็จะมีอะไรสวยๆให้ดูแหละ นี่ คนเห็นบนนู้นไหม หมอกเต็มเลย อันนี้เราจะลงจากชั้น 4 ไป ชั้น 3 ชั้น 2 แล้วก็ชั้น 1 นะคะ ก็ทางเดินก็จะเป็นบันไดลงไปประมาณนี้ บรรยากาศก็จะเปียกๆแฉะๆหน่อย เนื่องจากฝนเพิ่งจะหยุดไป เวลาเข้าน้ำตกนะคะ ก็คือตั้งแต่ 6:30 ถึง 5 โมงเย็น ตอนนี้ยังไม่ถึง 5 โมงเย็นก็คือไปได้ ไปกัน น้ำเป็นสีเขียวมรกตมาก ถึงแล้วชั้น 3 วังนะคะ ถึงแล้ว นี่จ้า สวยไหม นี่ก็จะเป็นทางเดินไปแบบนี้นะคะ ต่อจากชั้น 3 ไปชั้น 2 เดินมาสักพักหนึ่งนะคะ ต่อมาจากชั้น 3 ตอนนี้เรามาถึงชั้น 2 แล้ว ก็เดินมาสักพักหนึ่งเลยนะ ยังสวยอยู่นะ น้ำเขียวเลยนะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่าง อันนี้เป็นน้ำตกห้วยแม่ขมิ้น ชั้น 2 ชื่อว่าม่านขมิ้นนะคะ ม่านขมิ้น นี่ ก็สวยอยู่นะ ใช่ไหม คือน้ำอ่ะ สวยมาก น้ำน่าเล่นสุดๆอะแต่เขาไม่ให้เล่น อดเลย ไปชั้นต่อไปค่ะ ถึงแล้ว ชั้นที่1นี่สวยอยู่นะ นี่มันจะเป็น ชั้นชั้นลงมานะคะ ชื่อว่า ห้วยแม่ขมิ้น ชั้นที่1ดงว่านนะคะ เราไปดู นี่กันชัดๆ นี่ สวยนะ มันเป็นน้ำตกแบบ ลดหลั่นกันอะเป็นชั้นๆอะ สวยมาก ดูสิ ตรงนี้เดินถัดจากชั้น1มานะ สวยมากเลย ดูดิ อย่างกับสระว่ายน้ำ ใครเคยไปสระมรกตแถวกระบี่ปะ โอ้โห น้ำแบบอย่างนั้นเลยอะ โอ้สวยอะ โอ้ย แต่ข้างบนแบบมีปลาทุกคน เห็นปลาว่าฝูงปลาอยู่ไหนเนี่ย นี่นะคะ เป็นป้ายบอกทางน้ำตก7ชั้น นี่เราเดินมาถึงชั้น1แล้ว ก็จะมีป้ายบอกว่าเดินไปอีกเท่าไหร่ บรรยากาศการแคมปิ้งตอนเย็น นี่เป็นบรรยากาศยามเช้า Hello ยินดีต้อนรับสู่เช้าวันที่2นะคะ เมื่อวานเรา เดินน้ำตกกันเนาะ ก็คือตอนนี้เรากางเต็นท์อยู่ชั้นที่4 ก็คือเมื่อวานเนี่ยเราเดินลงชั้น3 ชั้น2 ชั้น1 ก็ประมาณ กิโล หนึ่งแหละมั้ง ประมาณนั้น ก็คือไปกลับก็ไม่ถึง1ชั่วโมงนะ แต่วันนี้เรา จะมาเดิน ชั้นขึ้นไปก็คือชั้นที่5 ชั้นที่6 ชั้นที่7 ทั้งหมด มีทั้งหมด7ชั้น เดี๋ยววันนี้เรามาเดินไปถึงชั้นที่7กันก่อนกลับนะคะ เดี๋ยว ทางเดินมันก็จะขึ้นไปข้างบน เมื่อวานมันจะลงด้านล่างอะทางเดินก็จะเป็นประมาณนี้ ขึ้นไปก็จะลาดน้ำตกไปเหมือนกัน แบบนี้ จะเดินไปแบบนี้ นี่ อันนี้ก็คืออย่างที่บอกไป มันก็จะเป็นชั้นที่ 5 ชั้นที่ 6 แล้วก็ชั้นที่ 7แล้วก็เดินไปทางนี้กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเดิน ชั้นที่ 5 นะคะ 410 เมตร ชั้นที่ 6 1,130 เมตร แล้วก็ชั้นที่ 7 1,330 เมตรนะคะ ก่อนเข้าเราก็ จะเจอด่านก่อน เจอด่านเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็จะไปทางเดิน เป็นจุดฝากของ เดินมาสักพักหนึ่งนะคะ เราก็มาถึงชั้นที่ 5 ชื่อว่าไหลจนหลงนะคะ แต่เมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าด้านบนไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่นะ ข้างล่างจะสวยกว่า ชั้นบนก็จะ แห้งๆหน่อยนะคะ เราไปดูชั้นที่ 5 น้ำตกชั้นที่ 5 ไหลจนหลงนะคะ น้ำอยู่ไหน น้ำอยู่ตรงไหน ไหนคือน้ำตก ไหนคือน้ำตก น้ำตกหายไปแล้ว
น้ำมันจะไหลลงมา
น่าจะในตรงนั้นแหละเนาะ ถ้ามีน้ำอะ มีแต่หลุม ไปต่อ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นน้ำตกชั้นที่ 6 นะคะ ดงผีเสื้อ น้ำตกชั้นที่ 6 ดงผีเสื้อ
นอนนอนนอนที่ไหน
นอนนอนนอนตรงเนี้ย
ไปกันต่อชั้นสุดท้ายแล้วชั้น 7 นะคะ ก็ยังมีทางเดินต่อไป
ทาง
ที่ตรงนี้ยังไม่โหดเหมือนหลวงพระบาง หลวงพระบางทางโหดนะ
ระวังนิดนึงครับตรงนี้จะลื่นนะครับ
ถึงแล้วชั้น 7 นะจ๊ะ ชั้นสุดท้ายซึ่งเป็นต้นน้ำของน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะคะ แล้ว
ทางเรื่องเข้าไป ไม่ได้แล้ว คือคนเดียวครับ แต่ร่องน้ำเรายังไม่ต้องคนไกลๆนะ
น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นชั้นที่ 7 นะคะ ชื่อว่าลมดาว
อันนั้นสูงไม่ค่อยมี ไม่มีใครบอกเลยนี่ก็ทิ้งอย่างเดียวนะครับ แต่ร่องน้ำไกลๆก็ขึ้นเลยเรื่อง ตันกันนี้น้ำแห้งแล้วมันยาว ร่องน้ำ
แล้วที่เขาให้เล่นน้ำได้เมื่อไหร่ครับ
น่าจะเป็นเดือนหน้าครับ ตอนนี้ผมก็บอกไปแล้วเหมือนกันนะก็ขอประกาศมาจะเป็นที่เดือน เดือนหน้าอาจจะไปดูตามเว็บไซต์เอาตอนนั้นเดี๋ยว ทาง อุทยานเขาก็ประกาศให้อยู่แล้วครับ ขอไม่จะเปิดชัดแย่เลย แต่มันเป็นมาตรการที่เขา